ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมบานุกะอิสานบ้านหนองหวายครับ วันนี้พาพี่น้องมาใส่ตุ่มนะครับ ลองมาย่ำ เหยื่อที่ผม เป็นสงสัยนะครับเพราะว่า มือว่านมือว่านผมใส่มันถือปลาขะแยงหลายพี่น้อง ผมสิมาย้ำอีกทีนึงเพื่อความมั่นใจนะครับก่อนสิ เออก็บอกพี่น้องไว้แล้วล่ะ <laughs> แต่ว่ามาย้ำให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับ เพื่อความมั่นใจว่ามันเป็นน้ำ ว่ามันเป็นน้ำเขาหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมได้อันนี้มา ใบซักพี่น้อง สิมาห่อตุ่มไม้ครับ เอาใบไม้ห่อหนักหนักแห้งพี่น้องบ่ไหว ก็เลยว่าสิมาห่อตุ่มไม้ ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ ผมเอาใบไม้เก่าออกก่อน ส่วนเทิงๆนี่เอาไว้คือเก่ามันก็ได้พี่น้อง แต่ว่าผมสิห่อข้างล่างไหม หนักเกินไป เอาหญ้าออกครับ ผมว่าใบซักมันน่าจะห่อได้รัดกุมกว่ากัน สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา ยามตุ่มครับหลังจากที่เขาใส่หมู่บ้านนะครับ เหยื่อ ตามนั่นนะครับเหยื่อมื้อนี้เขาเอา เขามาพิสูจน์อีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง พิสูจน์อีกเทื่อนึงว่า เขามาเขาใส่แล้วมัน สิเพิ่มปลาขะแยงได้บ่นะครับมื้อนี้ผมเปลี่ยนเปลี่ยนหม่องทั้งสามลูกนะครับ เออมีมีลูกนึงที่ใส่หม่องเก่านะครับ ลูกที่ถือ ปลาขยงหลายๆมื้อนั้นยังไหวหม่องเก่าเพราะว่าหมู่บ้านนี่แรงนี่ล่มตึงตั้งตึงตั้ง ไปครับพี่น้อง ไปพี่น้องครับ ไปเบิ่งตุ่มอันนี้ ตรงช่องนี้ผมเปลี่ยนตุ่มใหม่นะครับผมเปลี่ยนเอาตุ่มในตำนานมาไว้นะครับ โอ้ยบุญนะพี่น้องเอ้ยปลาขาวโดดดงเด้งดงเด้งในตุ่ม <laughs> โอ้ยสิถือแต่ปลาขาวซะบ่น้อมื้อนี้ไหม ไปเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับ <coughs> ส่งสิเป็นตะคักอยู่ <laughs> ลงเด้งลงเด้งเลยพี่น้องเอ้ย ตุ่มสามหลังคือเอาพี่น้อง ตุ่มลูกนี้เป็นตุ่มอ่าในตำนานนะครับ ปลาขาวโดดดงเด้งดงเด้งนะครับ สิเป็นจังใด เบิ่งใกล้ๆครับน่ะเห็นบ่พี่น้อง สิหลายสิหน่อยเบิ่งเอาเด้อบัดนี้ ปาดพี่น้องเอ้ย ฟันกันอยู่ปลาขาวไหม มักจังครับ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งบนโคกครับพี่น้อง คือบ่เป็นปลากดแน่นอน <laughs> เห็นบ่พี่น้องครับ โอ้คือมีแต่ปลาขาวคัก <laughs> โอ้หลังเดียว หลังเดียวเหลือๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาครับ อ่ะเดี๋ยวผมเที่ยวมาให้เบิ่งครับ แม่งพี่น้อง <laughs> หลังแรกก็มาเครื่องคู่แล้วครับ หลังแรกก็ไปเครื่องคู่แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งคุณนะ อ่ะปิดไว้ก่อนครับ อ๋อ แจมมื้อนี้ อีกหลังหนึ่งพี่น้องครับ จากที่ยืนสังเกตอยู่นี่ก็ เป็นยิบยับยิบยับอยู่พี่น้อง จากสีจังไหนนะครับ เดี๋ยวสิลงไปเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง ฮะตั้งกล้องกันครับ เป็นยิบยับยิบยับอยู่นะครับแต่ว่าป่าหยังเด้อ <coughs> เมื่อวานนี่ผมยกขึ้นมาผมบ่ได้ปิดปากง่าก่อน มื้อนี้ผมสิลองลงไปปิดปากง่าเอาขึ้นมา มันสิต่างกันบ่นะครับ วือวือพี่น้อง มีปลายังเด้อ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย ว่าสิเปลี่ยนยับขึ้นมาอีกจะน้อยยับบัวได้โอ้ว่านี่ ลมแห้ง อุปสรรคขึ้นหลายไป หนักอยู่เด้พี่น้อง <laughs> พูดเป็นเบาๆ เอาเบิ่งโคกพี่น้องมันถือปลายัง ถือปลาขะแยงคือเก่าพี่น้องครับ กะหลายเติบคือเก่า พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวผมเอาลงไปให้เบิ่งชัดๆดีกว่า ผมชอบภาพพี่น้องมุดเข้าไปในตุ่มครับ เพราะว่ามันได้ มันได้ภาพที่สวยงาม ถ้าเรามุดเข้าไปในตุ่มได้ <laughs> เนี่ยพี่น้องครับเห็นบ่ ปลาขะแยงนะครับ เหมือนเดิมครับ ใกล้เคียงกับหมู่บ้านแต่หน่อยกว่าหมู่บ้านน้อยนึงครับ โอเค เดี๋ยวผมเทให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้ผมเทแล้วผมจะเอาใส่น้ำไว้คือเก่าเด้อพี่น้อง ผมย่านใบไม้มัน ย่านว่าใบไม้มันเหี่ยวครับ เขาจังบ่ต้องหุมดุ แม่น <laughs> เงียงเด้อพี่น้องเอ้ยระวังเด้อ เงียงเงียงเงียง มันปักพลาสติกครับ เนี่ยพี่น้องครับ เบิ่งเอาตามสายเห็นครับ เป็นการพิสูจน์ซ้ำสองนะครับสำหรับเหยื่อที่ผมแนะนำพี่น้อง พิสูจน์ครั้งที่สองนะครับ ก็เป็นจริงนะครับ อ่าพี่น้องเฮ็ดตามได้เลยนะครับมันเป็นจริงอย่างที่คิดไว้นะครับ ยังเหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง ไปเบิ่งว่าสิได้ปลาขะแยงคือกันนี่บ่ ถ้าคือกันนี่แสดงว่าที่ผมแนะนำพี่น้อง มันเป็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ครับโอเคครับไป อ่ะครับ ตุ่มหลังที่สามครับ ไปเบิ่งกัน ตุ่มหลังนี่ แสงหน่อยพี่น้องโอ้จะสิจังใด ภาพออกมาอาจสิบ่อันชัดเจนไปได้เด้อพี่น้อง แสงหน่อยครับ เป็นเป็นมืดครึ้มๆ ตุ้มลูกนี่บ่ถือกว่ะพี่น้อง มีปลากดป่องหน่อยตัวหนึ่งครับ เอ๊ะมันผิดพลาดนี่ยังพี่น้อง หรือว่ามันถือกเด้ มีปลากดป่องหน่อยตัวเดียว มันเป็นนักสถานที่ป่ะพี่น้อง มันเป็นนักสถานที่ที่เฮาสิย้าย ซุมื้อมันก็ถือกเด้ แต่มื้อนี้บ่ถืกมีปลากดป่องตัวเดียว เนี่ยครับเป็นเครื่องยืนยันว่า ปลากดเข้าได้พี่น้องครับ แต่ว่าปลาอื่น สงสัย สงสัยอยู่แต่กะ เดี๋ยวมื้อแรกเฮาย้ายหม้องใหม่นะครับหลังนี้ ไปครับพี่น้องกลับบ้าน เนี่ยครับ มีปลากดป่องตัวเดียวหลังเนี่ย เออแปลกอยู่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเราย้ายหม่องไปหาหม่องใหม่นะครับอันนี้อาจสิมาหา มันอาจสิเข้ามาใกล้แม่น้ำเกินไป อ่านี่ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ <coughs> ไปเบิ่งอีกเทื่อนึงอยู่บ้านนะพี่น้องครับ อ่า คลิปนี้ ย้ำอีกเทื่อนึงว่าผมแค่ ผมแค่ ต้องการพิสูจน์ซ้ำรอบสองนะครับว่า เวลาเฮา มาเข้าใส่น้ำพร้อมมันสิเป็นจั่งใดพี่น้องครับ กะผลงานออกมากะ ก็มีผลมีผลอีหลีครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตุ่มหลังสุดท้ายที่มันถือปลากดป่องตัวเดียวนี่คือว่า เฮาใส่เข้าไปไกลแม่น้ำเกินไป ปลามันขึ้นมาเทิงๆนะครับเฮาต้องเฮาต้องยับมาเทิงๆนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นย้ายย้ายหลังนึงนะครับใส่เหยื่อเก่านี่ละเป็นครั้งที่สาม พิสูจน์ครั้งที่สามครับ อ่าผม ย้ายหม่องตุ่มในตำนานไปไว้ในป่า ปลาขาวเขาหลายนะครับแต่ว่า ผมคิดว่า เวลาห้ำมันละลายนะครับพื้นของตุ่มในตำนานน่ะมัน มันยกสูงพี่น้องเราเหยื่อมันตกลงไปในร่องนะครับ เดี๋ยว จะได้ดีเอาผ้าเอาผ้ามาปู แม่นนะครับเอาผ้ามาปูแล้วยึดไว้ ฉะนั้นเวลาอาหารที่มันตกจากกระสวยมันหล่นลงมาให้มันอยู่ในผ้านะครับ ให้มันกองอยู่ในผ้าคิดว่า คิดว่าน่าจะ เปลี่ยนแปลงผลงานได้นะครับ แต่ก็ตุ่มอีกหลังนี่ หลังที่มันถือปลากดป่องตัวเดียวนี่ ยับออกมานะครับยับออกมาจากฝั่งแม่น้ำมาไว้ อยู่ทั้งปลายน้ำตรงน้ำไหลนะครับพี่น้อง กะสองอย่างที่ผมสิเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แต่ว่าเหยื่อยังสิใส่อ่า ยังสิมาเขาใส่ อีกรอบที่สามนะครับเป็นพิสูจน์เทื่อที่สาม ว่าสิ work บ่ work พี่น้องติดตามเด้อครับเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับที่ผมบอกพี่น้องตอนต้นคลิปนะครับว่า หัวหน้าครอบครัว ในสภาวะที่ คนในครอบครัวเบิดหวังหรือว่าคนในสังคมเบิดหวัง ขอให้หัวหน้าครอบครัวมีสติอยู่เสมอนะครับ เพื่อที่ อ่าสิพาครอบครัวฝ่าวิกฤตไปได้นะครับ ทุกอย่างวิกฤตทุกอย่างนะครับบ่แม่นวิกฤตตอนนี้นะครับ วิกฤตทุกอย่างของครอบครัวถ้าเฮา หัวหน้าครอบครัวมีสติ ครอบครัวเฮาสิผ่านไปได้สบายๆพี่น้องครับ เป็นที่ปรึกษาให้ทุกคนในครอบครัวได้เสมอ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นำก็ดีนะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กัน จะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปนะครับ อ่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องสวัสดีครับ